ค่อยๆย่องนะคะ ค่อยๆย่องค่ะเพื่อนๆ เอ็ดไม่ได้เลย
อย่าเอ็ดไปค่ะเพื่อนๆ เจอนะคะ ฝูงนกพิราบนะคะ เขากำลังลงมาหาอาหารตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่หน่องจะค่อยๆย่องเข้าไปย่องเข้าไปนะคะ เพื่อให้เห็นเขานะคะ นี่ค่ะ ปกตินะคะ เขาจะอยู่นู่นค่ะ บนยอดนะคะ บนยอดของหลังคานะคะ ยอดของหลังคา แต่วันนี้ค่ะ เขาลงมาข้างล่างเลยค่ะ
นี่ค่ะ หลังคาบนยอดตึกนี้นะคะ เขาขึ้นไปดูลาดเลา เขาก็มีความเชื่องพอสมควรนะคะ ใกล้ขนาดนี้เขาก็ยังไม่ไปไหน มีแบบกระโดดบ้าง แบบไม่ไว้ใจ และเดี๋ยวก็จะมาอีกค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงอะค่ะ ก็ทั้งใบไม้ด้วย แล้วก็อาจจะเป็นพวกเมล็ดต่างๆนะคะ ของพืชนะคะ มันร่วงลงมาที่พื้น เขาก็มาเก็บกินนะคะ ตรงนี้ก็อยู่กันเป็นฝูงอะค่ะ สวยงาม ก็ค่อนข้างเชื่องค่ะ แต่ก็ไม่ได้เห็นบ่อยนะคะ สภาพแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คืออยู่ใกล้ๆกับถนนที่คนเดินผ่านไปผ่านมามีรถจอด เขาก็ค่อนข้างที่จะเคยชินนะคะ พอดีผ่านมาก็อยากเก็บบรรยากาศมาให้นะคะ นี่ค่ะ ธรรมชาติของเขาอะค่ะ ก็จะอยู่ตามโพรงนะคะ ตามถ้ำต่างๆนะคะ แต่ถ้าอยู่บริเวณเนี้ย เขาก็จะอยู่ประมาณแบบใต้จั่วหลังคาที่มันมีที่ว่างนะคะ ก็เราจะเห็นอยู่ทั่วไปนะคะ ซึ่งที่เนี่ยเขาก็จะไม่ทำอันตรายกับพวกนกพวกนี้ ก็กลายเป็นแบบธรรมชาติอยู่ได้ปรับตัวได้ด้วยกันนะคะ ก็ผสมกลมกลืนกันไปสร้างความสวยงามค่ะ เวลาผ่านไปผ่านมานะคะ นี่คือฤดูใบไม้ร่วงค่ะ